สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนถามเข้ามาว่าเราควรที่จะมีเงินสดเนี่ยอยู่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุนดี ถ้าในความเห็นของผมเนี่ยคือผมมองว่าเราควรที่จะมีเงินสดเนี่ยน้อยที่สุดที่เป็นไปได้จริงๆผมคิดว่ามันไม่ควรจะเกิน 5% ของมูลค่าของทั้งพอร์ตนะแต่อันนี้เรากำลังพูดถึง portfolio สำหรับการลงทุนนะครับเงินสดที่อยู่ในนั้นเราไม่ได้พูดถึงเงินสดที่เราเก็บสำรองไว้เผื่อฉุกเฉินหรือว่าเงินส่วนที่แบบกันเอาไว้สำหรับใช้จ่ายในเดือนหน้าอะไรอย่างนี้นะเราก็มาพูดถึงเงินส่วนที่เราสามารถที่จะลงทุนระยะยาวได้อยู่ใน portfolio การลงทุนระยะยาวเนี่ย ผมมองว่าไม่ควรจะเกิน 5% คือผมมองว่าไอเดียหลักๆของการที่เราจะมีเงินสดเก็บเอาไว้ในพอร์ตเนี่ยก็เพื่อเอาไว้เผื่อเป็นกระสุนสำรองกรณีที่เราเจอตลาดตกหรือโอกาสที่น่าสนใจที่เรามองว่าเอ้ยน่าลงทุนมากเราจะได้มีเงินเข้าไปฉวยโอกาสหรือไปซื้อในเวลา moment แบบนั้นนะครับซึ่งในทาง concept เนี่ยมันก็ฟังดูใช้ได้นะแต่ถึงเวลาเอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เป็นเพราะว่าอย่างแรกก่อนเลยคือการรอโอกาสที่ว่าเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะต้องรอนานขนาดไหนมันอาจจะเป็นปีนึงอาจจะเป็น2ปีและระหว่างที่เรากำลังรอโอกาสเราถือเงินสดอยู่หรือเราอาจจะถือเงินฝากประเภทออมทรัพย์อยู่ประเภทที่สามารถที่จะถอนออกมาลงทุนได้ทันทีอยู่เนี่ยไอ้ผลตอบแทนในช่วงนี้มันจะต่ำมากแล้วมันก็เป็นเหมือนตัวถ่วงพอร์ตของเราที่ทำให้พอร์ตเราโดยรวมเนี่ยผลตอบแทนก็ต่ำไปด้วยและประเด็นที่2คือผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราจะถือทรัพย์สินอะไรสักอย่างที่เป็นทรัพย์สินปลอดภัยนะแล้วเอาไว้สำหรับรอคอยโอกาสเนี่ยมันมีทางเลือกอื่นที่มันไม่ใช่เงินสด แล้วก็ไม่ใช่เงินฝากพวกออมทรัพย์เนี่ยที่ผลตอบแทนดีกว่านั้นและปลอดภัยพอสมควรนะครับซึ่งผมมองว่าเราควรจะลงทุนในพวกนั้นมากกว่าอย่างเช่นอาจจะเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลหลายๆประเทศรวมกันนะครับหรืออาจจะเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในพวก corporate bond นะครับก็คือหุ้นกู้บริษัทเอกชนเนี่ยแต่ว่าเลือกที่เป็น investment grade ก็ยังผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากหรืออาจจะเป็นพวกบริษัทที่เรามองว่าหุ้นบริษัทที่มีความเข้มแข็งนะธุรกิจเป็นแบบ defensive คือเป็นสินค้าอุปโภคที่ยังไงคนก็ต้องใช้อย่างเงี้ยนะครับผมก็มองว่าพวกนี้สุดท้ายนะผลตอบแทนโดยรวมก็จะดีกว่าถือเงินฝากนึกออกไหมแล้วพวกนี้มันก็ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับเราก็เลือกไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา comfortable นะครับถ้าเราแบบรู้สึกกังวลมากเราก็อาจจะเป็นกองทุนที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลหลายๆประเทศอะไรก็ว่าไปนึกออกไหมมันก็ไม่ได้ยากนี่นะครับและดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องถือเงินสด นะครับแล้วก็อันนี้ผมอยากที่จะยกตัวอย่างประกอบนิดหนึ่งว่าไอ้การที่เราจัด portfolio แล้วมีเงินสดเป็นสัดส่วนที่เยอะเนี่ยของพอร์ตเนี่ยมันส่งผลระยะยาวกับ return ของเราผมลองคำนวณเล่นๆนะสมมุติสถานการณ์เล่นๆออกมาให้ดูว่าถ้าเกิดเราสมมุติว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันอยู่ที่ 0.5% ซึ่งณปัจจุบันนี้มันโอเคมันอาจจะ 0.25 อยู่แต่เราสมมุติว่ามันเป็น 0.5% แล้วกันนะเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงระยะปีนี้ปีหน้าเราอาจจะแบบพูดถึงเฉลี่ยระยะยาวนะครับในขณะที่เฉลี่ยระยะยาวของหุ้นเนี่ยเราพูดถึงอยู่ let's say สักประมาณ 7% แล้วกัน 7% นี่คือรวมทั้งปันผลแล้วก็ capital gain นะว่าโอเคโดยเฉลี่ยเนี่ยหุ้นจะเติบโตประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็จับต้องได้เพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันก็เคยสูงกว่านี้แล้วทีนี้สมมุติว่าเราลงทุน2แบบนะครับแบบแรกเนี่ยเราลงทุนแบบถือเงินสดเยอะหน่อย let's say ว่า 15% นะโดยเฉลี่ยคือถือเงินสดประมาณเนี่ย 15% ของพอร์ตนะครับเป็นระยะเวลา 20 ปีที่เหลือเนี่ย 85% ก็คือลงทุนในหุ้น ทีนี้อีกคนนึงลงทุนในลักษณะที่ว่าเงินสดน้อยเอา 5% พอแล้วก็ลงทุนในหุ้นประมาณ 95% นะครับถือสัดส่วนประมาณนี้นะโดยเฉลี่ย 20 ปีต่อกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้แบบที่เงินสดมันน้อยเนี่ย ผลตอบแทนโดยรวมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 6.675% นะครับต่อปีของทั้งพอร์ตนะส่วนคนที่ถือเงินสดเยอะเนี่ยผลตอบแทนโดยรวมเฉลี่ยของทั้งพอร์ตเนี่ยมันจะเหลือแค่ 6.025% นะครับซึ่งมันอาจจะดูแบบไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เนี่ยผลตอบแทนมันก็ต่างกันไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าเกิดว่าถือ ลักษณะแบบนี้เป็นระยะเวลาต่อเนื่องยาวหลายปี let's say 20 ปีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนที่ถือเงินสดเยอะเนี่ยจากเงิน100 บาทเนี่ยมันจะโตไปประมาณกลายเป็น322นะครับในขณะที่คนที่ถือเงินสดน้อยเนี่ยถือหุ้นเยอะเนี่ยจากเงิน100 บาทเงินนั้นโตกลายเป็น364นะครับซึ่งผมว่ามันก็เยอะต่างกันพอสมควรกันนะแต่ทีนี้บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าตัวอย่างนี้อาจจะยังไม่เหมือนจริงเท่าไหร่นะครับอาจจะเอะใจขึ้นมาว่าคนที่ถือเงินสดเยอะรอคอยที่จะซื้อโอกาสฉวยโอกาสในหุ้นเนี่ยเขาอาจจะลงทุนในหุ้นได้ผลตอบแทนดีกว่า 7% ก็ได้นะครับผมก็สมมุติเพิ่มเติมไปว่าโอเคสมมุติว่าเขาลงทุนในหุ้นได้ดีกว่าจริงๆเขาว่าไม่ได้ลงทุนได้ 7% แล้วเขาลงทุนในหุ้นเนี่ย outperform อีกคนหนึ่งเฉลี่ย 20 ปีเลยนะครับ outperform let's say ว่าปีละ 0.5% แล้วกันนะครับของส่วนที่ลงทุนในหุ้นนะถูกไหมส่วนที่เงินฝากมันก็ไม่ได้ต่างกันถูกไหมครับไม่เกี่ยวนะครับสมมุติว่าคนที่ถือเงินสด 15% ของพอร์ตเนี่ยลงทุนในหุ้น ส่วนที่ลงทุนในหุ้นกำไรปีละ 7.5% ต่อปีจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีของไอ้คนนี้ก็จะเปลี่ยนจาก 6.025% เป็น 6.45% ต่อปีครับ ซึ่งก็คือยังแพ้ คนที่ถือเงินสดน้อยอยู่ดี ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับทำไมการที่เพิ่มสัดส่วนเงินสดจาก 5% มาเป็น 15% ซึ่งมันจริงๆมันก็ยังเป็นสัดส่วนที่เล็กของทั้งพอร์ตทั้งคู่เลยนะ 5% กับ 15% ก็ไม่ได้เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตถูกไหม ทำไมมันถึงมีผลเยอะจังเลย นะครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าผลตอบแทนของเงินสด 0.5% เนี่ยเทียบกันกับหุ้นคือประมาณ 7% เนี่ยมันต่างกันเยอะมากไง 0.5 กับ 7 แต่มันต่างกันเยอะมากซะจนที่ต่อให้สัดส่วนในการถือเนี่ยของในพอร์ตของเราเนี่ยจากแค่ 5% เงินสดเป็น 15% ของเงินสดเนี่ยมันส่งผลเยอะ เพราะ return มันต่ำกว่ากันเยอะครับ ดังนั้นสรุปสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อก็คือว่าเราควรที่จะมีเงินสดในพอร์ตเนี่ยให้น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ ถ้าเรารู้สึกว่ากังวลหรือเราอยากจะถือสินทรัพย์ปลอดภัยเราอาจจะอยากที่จะรอคอยโอกาสเรารู้สึกว่าหุ้นตอนนี้แพงไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอเคไม่มีปัญหาครับแต่ยังไงเราก็ควรที่จะถือมันอยู่ในรูปที่ไม่ใช่เงินสดจะเป็น กองทุนรวมที่ลงทุนในตราสารหนี้ไม่มีปัญหาโอเคไหมอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่เงินสดนะครับ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ